สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน Dragon ball Z Dokkan battle นะ แล้วก็อันนี้จะมาสุ่ม 10 ปีนะครับนี่ตัวเพิ่งเข้าเลยนะครับ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ Let's go ตอนนี้มีอยู่867 เม็ดนะครับอ่ะ มาดูกันว่าเราจะหมดตัวหรือเปล่า ตัวไอ้ราวแรกก็ ฮึบ อ่ะ ยัดเข้าไป อุ้ยแอนิเมชันสูงมาเยอะไอ้ดองไอ้โคตรเท่เลย โคตรเท่ อีมาฮึบ ตอนนี้ผมปิดเสียงเกมนะครับ ก็ ผมอาจจะ บางคำพูดนะครับ อาจจะไม่ได้ยินนะครับ แบบที่แบบเวลาลากขึ้นเต่าลงอ่ะที่มันบอก ฮาไม่ฮาไม่ห้าหรืออวาริดะอะไรเงี้ย ผมไม่ได้ยินนะครับ ผมปิดเสียงเอาไว้นะ อ่ะมาเราสองเลยนะครับ อืบโอ้ เฮ้ยเฮ้ยสำนักเซียนเต่าอยู่ โอเคไปฮึบ ไอ้น้องเดี๋ยววันนี้ โคตร hype 10 ปี อัปเดตเวโต้ แม่งไฮจัดเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ โอ้ย โอ้ย โกคูปวดใจตัวสุดเก่า อ่ะไปต่อเลยครับต่อเลย Let's go ฮึบ โอ้เฮลนะ ก็ตู้นี้จะมีโปรโมชั่นนะฮะ3ฟรี1นะฮะเป็นโปรโมชั่นที่ ค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับไป ฮึบ <laughs> ไม่มีอะไรเลยกระจกไม่แตกนะฮะอันนี้ก็จะไปไวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบอยากได้แล้ว <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น เอาไปต่อเลยรับฟรีนะครับ มารับฟรี ต้องมีอะไรดีๆแน่นอน ฮึบ โอ้ยเบจิต้ามาจังหวะนี้ ฟิวชั่นไหม ฮึบ ฮึบ ว้า โอ้ย เฮ้ยซูเปอร์ไซยาซูเปอร์ไซยามาซูเปอร์ไซยา อ่ะ ฮึบฮึบฮึบ แค่การันตีเด็ดอ่ะโอ้ ไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่เคยมี เจมไอ้เหี้ยสามหนอไม้ไอ้ตัวนี้ผมไม่เคยมีนะครับช่วงนั้นเลิกเล่นไปนะครับนี่ไอ้ดาว standby standby แล้วเป็นโกเงือก หมัดบอลเกงกี้สุดโหด ใช่ไหม ใช่ป่าวะคนละภาคบอกว่าคนละภาคคนละภาคนะขออภัยนะครับภาคนี้ผมไม่ได้ดูนะครับ โอเคมาต่อเลยครับ เฮ้ยพ่อลูกพ่อลูก พ่อลูกข้างหลังนะครับเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว เอาไป ฮึ โอเคมา ฮึบ โอ้ซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่า ฮึบ ขอ โอ้ตัวนี้มีแล้วนะ เบต้า6 ปีนะครับ เฮ้ย ไอตัวนี้ไอเชี่ยเบจิโต้แดงผมไม่เคยมีไอเชี่ยไม่เคยมีเลยนะครับเล่นมาตั้งนานแม่งไม่เคยมีเบโต้แดงนะ โอเคไปต่อครับก็ต่อ ก็อาจจะพูดตะกุกตะกักหน่อยนะครับขออภัยนะครับไม่ได้อัดมาหลายวัน อ่ะเฮ้ยโอเค ฮึบ ซุปเปอร์ไซย่ามาไหมเอ้ยซุปเปอร์ไซย่ามา จังหวะนี้ซัดเข้าไปก่อน อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้โบลี่เอาไอ้เหี้ย7 ปีลุกเกินลุกไปแล้วไอ้เหี้ย7 ปีกูเกินลุกไปแล้วท่านผู้ชมไอ้เหี้ยโอ้ จะมาซ้ำทำไมวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโบลี่ เนื้อ กูผมบ้าแล้วผมบ้าแล้วผมบ้าแล้วหายจัดหายจัดนี่ไอตัวนี้ผมไม่เคยมีนะครับเพราะว่า9 ปีเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่เลิกเล่นพอดีนะครับช่วงนั้นขี้เกียจเล่นนะครับก็เลยพลาดโกจิต้า9 ปีไปด้วยนะครับ ซึ่ง เสียดาย เสียดายจัดเลยเอามาต่อ อึบ เฮ้ยบีต้ามาวิดีโออย่างนี้วิดีโออย่างนี้ เสียวๆเลยเสียวๆเลยฮึบ ฮึบฮึบได้ไหมเออไอ้เชี่ยโอ้โหโคตรเท่ ไอ้เชี่ยเปลี่ยนแอนิเมชันด้วยไอ้น้อง ซัดเข้าไปก่อน โอเคเยี่ยม รอบนี้เรามีการันตีว่าจะได้หน้าตู้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไร เฮ้ยแฟกเอา อุ้ย อึบโอ้ไอ้เหี้ย7 ปีพ่อมึงโอ้ เกินลุงไปเยอะแล้วนะ อย่าบ้าตาย โอ้โหขอโคปวดใจไปแก อยากจะบ้า เอาไปรับฟรี let's go ไปครับไป ฮึบ อ่ะ ไหนดูดิ เฮ้ย สำนักเซียนเต่าไอ้น้อง ฮึบ ไป ซุปเปอร์ไซย่ามาไหม ไหนดูดิ ไม่มาเว้ย กระจกแตกไป2 รอบไป โอ้โห ไม่มี อ่ะ โอ้ ไอ้เฮียลุงแล้วมั้งเนี่ย ไอ้จากโก้ตำรวจอวกาศ ไอ้เหี้ยเบต้า6 ปีลุงแล้วมั้งเนี่ย หลายคนอาจจะลุงไม่นานแล้วนะครับของผมน่าจะเพิ่งลุงนะฮะ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยเว้ยรอบนี้ เอาไป อึ๊บ ซูเปอร์ไซย่า ไม่มา กระจกแตกไป เฮ้ยหนึ่งรอบ เฮ้ยสองรอบไอ้เหี้ยมาแล้ว LR LR มาแน่รอบนี้ LR มาแน่โอ้ยไอ้เหี้ยโบลี เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้แล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้ขอไฟเขายาวครับ เหี้ยได้แล้วโอ้ เฮ้ยจะบ้าตาย โคตรมันโคตรมัน ดี ตื่นเต้นเว้ยตื่นเต้น อ่ะ ได้โบลี่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เหี้ยโคตรคุ้ม เอ้ยดีดี สลับได้ เออ ป่ะ เชื่อโคตรเท่ไอ้เหี้ยโคตรเท่ โอ้ย <coughs> ดูไม้ตายใน อะไรวะ ไลฟ์มาแม่งโคตรเท่เลย ล็อกเลย อย่าไปล็อกเถอะ ค่อยล็อก อ่ะ ปิดตู้ไปด้วย อะไรวะ เพชร450 เมตรไอ้โคตรคุ้มโคตรคุ้ม ไม่หมดไม่หมด เหลือไว้เปิด part 2ดีกว่าตู้นี้รู้สึกไม่อยากเปิดว่ะมันแบบว่า ไม่ใช่ ไม่ชอบอะ <laughs> ในตู้นี้ไม่มีอะไร น่าสุ่มเลยสำหรับ ผมนะ เออ อ่ะ ตู้ก็ เอ้ยไม่น่าสุ่ม ไม่อยากได้สักตัวเลย รอ part 2ดีกว่าว่ะเห็น part 2มีคนอะไรวะ ขุดไฟล์มาแล้วเป็นไอ้นี่นะไอ้โกจิต้า ภาคเจเนบ้า ขอสุ่ม part 2ดีกว่า ปิดตู้ไปด้วยดี450 เม็ด คมๆ เป็นไงเป็นไง